สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาแชร์เมนูข้าวผัดไข่เป็นสูตรเด็ดของผมเองผมเคยทำในงานเลี้ยงของครอบครัวนะครับทุกคนชมว่าอร่อยนะเลยอยากมาแชร์เมนูนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับมาลงมือทำกันเลยขั้นตอนแรกใส่น้ำมันลงไปและตอกไข่ไก่ใส่ลงไปนะครับผมใช้ไข่ไก่ทั้งหมดประมาณสี่ฟองนะครับ อ่าอันนี้ทำออกมาก็จะสามารถกินได้ประมาณ สองถึงสาม คนนะครับผมก็จะทำการกวนไข่แบบนี้นะครับวันนี้ผมใช้เป็นหม้อไฟฟ้านะครับเพราะว่า แก๊สของผมหมดนะครับเลยต้องใช้หม้อไฟฟ้าในการทำนะครับ อ่าตอนนี้ไข่กวนของผมก็ใช้ได้แล้วจากนั้นให้ใส่ผักสามสีลงไปมีแครอทข้าวโพดถั่วลันเตานะครับ และทำการผัดคลุกเคล้าต่อครับผมจะปรับลดไฟลงมาให้เหลือเป็นไฟกลางนะครับ อ่าขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะใส่ข้าวสวยลงไป จากนั้นก็ทำการผัดคลุกเคล้าข้าวสวยกับไข่เนี่ยให้เข้ากันนะครับ จะบอกว่าทัพพีไม้ของผมเนี่ยไม่ค่อยจะถนัดเลยนะครับตอนหลังผมต้องเปลี่ยนมาเป็นใช้ช้อนในการทำแทนนะครับ จะดูถนัดกว่าเยอะเลย <laughs> โอเคครับตอนนี้ ข้าวของเราก็ผัดคลุกเคล้าเริ่มจะเข้าที่แล้วนะครับหลังจากเปลี่ยนมาใช้ช้อนนะวันนี้อุปกรณ์ในการทำของเราไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ไข่กับข้าวของเราก็ผสมผสานกันได้เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะทำการใส่น้ำมันงาลงไปครับอันนี้เป็นตัวชูเลยนะยิ่งได้น้ำมันงาหอมๆเนี่ยจะฟินมากๆเลยครับ และใส่ซอสปรุงรสลงไปครับ วันนี้ผมเลือกใช้ความหวานเป็นคีโตไซรัปนะครับเป็นความหวานแบบศูนย์แคลอรี่ อ่าจากนั้นให้ใส่พริกป่นลงไปด้วยครับ เพื่อเพิ่มความเผ็ดและความแซ่บให้กับเมนูนี้และตบท้ายด้วยกระเทียมเจียวครับ นี่เป็นเมนูข้าวผัดไข่กระเทียมเจียวรสแซ่บนะเป็นสูตรของผมเองนะครับผมทำสูตรนี้ ในงานเลี้ยงของคนในครอบครัวนะครับทุกคนต่างชมว่าอร่อยขนาดข้าวผัดไข่ธรรมดายังอร่อยเลย นี่ได้รับเสียงชมมาผมเลยมาแชร์สูตรนี้ให้กับทุกคนได้ดูกันเพราะว่ามันเป็นเมนูที่ทำง่ายงบน้อยนะครับ ใครๆเนี่ยก็สามารถทำได้มีหม้อไฟฟ้าแบบผมเนี่ยเล็กๆแบบนี้ก็สามารถทำเมนูนี้ได้ครับ นี่แล้วก็กินง่ายด้วยถ้าเป็นเด็กกินก็ไม่ต้องใส่พริกลงไปก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่กินเนี่ยใส่พริกลงไปจะช่วยเพิ่มความแซ่บให้กับเมนูนี้นะครับและความหอมของน้ำมันงาเนี่ยจะช่วยเพิ่มความดูแพงให้กับเมนูข้าวผัดไข่เป็นอย่างยิ่งเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยครับทุกคนผมมีผักสลัดอยู่ที่บ้านนะก็เอามาตกแต่งจานนะครับกินคู่กับผักสลัดเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับทุกคน และแล้วเมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะครับ ลองไปทำตามดูได้เลยนะครับ ตามแล้วเป็นยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครชอบเมนูนี้ใครมีสูตรข้าวผัดไข่เด็ดๆอร่อยๆ สามารถมาแชร์มาเล่ากันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และแล้วเมนูข้าวผัดไข่ของผมในวันนี้ก็เสร็จลงเรียบร้อยนะครับ หวังว่าคงจะถูกใจทุกคนนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แต่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในเมนูหน้านะครับ